Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ฉลอง Gundam ครบรอบ 35 ปีนะครับผมก็เป็นภารกิจอีเวนต์ที่ เปิดตัว SD Gundam ใหม่ทั้ง 2 ตัวนะครับผมแล้วก็มีความรู้สึกว่า SD Gundam ใหม่ 2 ตัวเนี้ยมันเป็นหนูทดลองนะครับ ทำไมอ่ะผมถึงพูดว่ามันเป็นหนูทดลองนะบอกไว้เลยว่า มันมีลางสังหรณ์นะครับชั่วโมงบินค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนึงนะสำหรับผมนะครับผมเห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วก็ skill แบบนี้นะครับ มันเหมือนขาดขาดเกินเกินนิดๆหน่อยๆนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหนูทดลองนะไอ้2ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ SD เนี่ยคือ มันก็มีคนอวยแหละนะครับผมแต่มันไม่ใช่ซีรีส์ที่มันปังที่สุดนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้นเขาก็ชอบเอา skill ทดลองเอา skill อะไรอย่างเงี้ยมาใส่กับ mobile suit ที่มันไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่นะครับผม มันปังอยู่แต่มันไม่ได้ดังถึง peak มากเหมือนพวกซีรีส์ Gundam Seed Gundam Double O อะไรพวกนี้นะครับผม นี่คือความหมายนะที่ผมบอกว่า มันไม่ปังสักเท่าไหร่นะครับแต่ มันก็มีคนเสพสามก๊กนะ ภาพดีนะครับผมโอเคมาว่ากันต่อนะครับผมมาดูที่อีเวนต์นี้กันเลยแล้วกันนะครับ รางวัลรวมนะครับผมเราก็กดมาดูเลยนะ ในส่วนของรางวัลรวมนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรกันมากนะก็ จะมีถัง EN ของ mobile suit ตัวใหม่นะครับผม ทาซุกิเกนนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกันดั้มเริ่มปฏิบัติการ V นะครับผม ซึ่งมารู้ทีหลังนะว่าไอ้เจ้ากันดั้มปฏิบัติการ V ที่ผมได้บ่นไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าทำไมมันแข็งๆจังเลยนะครับผมจริงๆแล้วเขาออกแบบมาแบบนั้นนะครับมันออกแบบมาตัวแข็งอยู่แล้วนะ ก็ขอแก้นิดนึงนะครับผมเอาละมาที่ 40,000 แต้มนะครับผมจัวก็แจกตั๋ว4ดาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ในรอบนี้ 200,000 แต้มนะครับผมมีดาวม่วงของบอลไทซีด้วยนะครับ ของซีรีส์ Stardust Memory ใช่ไหมอันนี้นะครับผม โอเคก็อย่าลืมเก็บกันด้วยนะถ้าหากว่าใครอยากจะเก็บถึงนะครับผมแต้มถึงก็เอาเลยนะครับ ข้างล่างสุดเนี่ยก็จะมีถัง EN อเนกประสงค์นะครับผมแล้วก็ใบรี skill ดาวม่วงเหมือนเดิมนะครับผม ต่อมานะที่แลกของนะครับเรามาดูกันเนาะ ในส่วนของ ที่แลกของกันนะครับใช้แต้มอีเวนต์แลกของเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะอันนี้ขอสารภาพนะผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ โอเค อ่ะมาแล้วนะครับผมแต้ม ค่อนข้างน่าสนใจนะอันนี้นะครับ ไอ้ที่มันน่าสนใจนะครับผมไม่ใช่ว่าไอ้เจ้า SD ตัวใหม่2ตัวน่าสนใจนะนี่ครับผม ในกันดั้ม5ดาวนะครับผมแล้วก็ วูหงอคง วูคงนะครับผมหงอคงอินเพาอะแหละ ก็5ดาวตัวนี้ มันมาให้เราแลกด้วยนะครับผมก็อยู่ที่1ล้านแต้มนะครับในการที่จะแลกเนาะอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยว มีตัว5ดาวอันนี้โผล่มาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปพูดท้ายคลิปนะในตู้ของสแคบเบิลนะครับผมแล้วก็ฮอตสแคบเบิลนะครับก็พูดนิดเดียวอ่ะไม่ได้พูดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ทำคลิปแยกนะครับผมสำหรับตู้นี้นะถ้าใครอยากฟังก็รอฟังนะครับหรือไม่ก็รีไปเลยนะครับผมท้ายคลิปก็ได้เนาะโอเคมาว่ากันต่อนะครับในนี้เนี่ย ก็จะมี ดาวม่วงของ โมบิสูตตัวใหม่เนี่ยแต้มจะอยู่ที่1ล้านแต้มนะครับผมแล้วก็5ดาวอยู่1ล้านแต้มเช่นเดียวกันเนาะส่วนโมบิสูตตัวเก่านะครับดาวม่วงก็จะอยู่ที่600,000แต้มนั่นเองนะครับผม ใครอยากได้ก็ลองมองดูนะ โอเคนะครับผมตัวเกลือก็มีเหมือนกันนะ ไหนดูซิก็600,000แต้มนะครับเนี่ยมีตัวเก่าด้วยนะครับผมนี่ตัวเก่ามากๆใครอยากสะสมนะครับก็จัดไปนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่สะสมดาวม่วงโมบิสูตเก่าอยู่แล้วนะเพราะสะสมไปมันก็ใช้อะไรไม่ได้นะครับผมแล้วก็ บอลไทซีนะครับผมอยู่ที่100,000แต้มอันนี้น่าเก็บนะจริงๆบอลไทซีเนี่ยน่ายัดเป็น5ดาวม่วงนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ตายเขาแรงนะแต่ว่ามันช้ามากนะครับ ก็แบบยัดเล่นๆอะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่ตายมันแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้วนะบอลไทซีนะครับผมต่อมาก็จะเป็นใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับก็อยู่ที่700,000แต้มนะครับผมต่อ1ใบเนาะซึ่งตรงนี้ไม่มีใบของโมบิสูต5ดาวนะครับมีแต่4ดาวเท่านั้นนะครับผม โอเคต่อมานะครับผมก็จะเป็นเพชรนะครับรอบนี้เขาก็ให้มาอยู่ทั้งหมด15เม็ดด้วยกันนะครับผม และก็มีแป้นทองถังยีในเนผสมตัว3ดาวของเดิมแล้วนะครับผมไล่มาเรื่อยๆเนาะ โอเคในนี้ พอเราเลื่อนมามีแปนเบด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยัง ไม่ครบ สำหรับใครที่ยังไม่ครบ6ดาวอย่างเงี้ยซื้อแปนเบเก็บไว้ก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อไว้นะเพราะว่า ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ถึง6ดาวนะครับอันนี้ซื้อไว้แน่นอนส่วนเจ้าบอลไทซีเนี่ยผมถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค ต่อมานะครับผมก็จะเป็นถัง EN จำเพาะหุ่นนะครับอันนี้ก็อยากจะซื้อไว้ก็ซื้อได้นะครับผมของโมบิสูตรใหม่แล้วก็สแคบเบิลนั่นเองนะส่วนนักบินนะครับนักบินก็ไม่ได้มีนักบินคนใหม่เข้ามานะครับผมเพราะว่าซีรีส์นี้มันเป็นของ SD นะครับผม SD เนี่ยเขาจะมีนักบินประจำหุ่นของเขาอยู่แล้วนะซึ่งเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับผม ก็เลยไม่มีนักบินคนใหม่เข้ามานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญตา เลเวล1นะครับผมโอเค item อัพเวอร์ชันนะครับผมแล้วก็ฮาโลนั่นเอง เอาละมาว่ากัน เรื่องการเคลียร์อีเวนต์นะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะอีเวนต์นี้ก็เปิดตัว Mobile Suit ใหม่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งไม่ได้น่ากลัวนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นสายก่อกวนไง สายก่อกวนทั้งคู่เลยนะครับ เรียกง่ายๆว่าใช้กลยุทธ์เปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมแค่นั้นแหละนะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอเค มาดูที่ Extra Ultimate กันนะครับผมมาดูนะว่าผมจะเล่นในลักษณะไหนนะครับถอดออกให้หมดทุกตัวก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บMA นี้ต้องถอดไหม โอเค มา แล้วก็กด back ไป ในส่วนของ Extra Ultimate นะครับผมก็มี Mobile Suit ตัวใหม่ 2 ตัวนะ เปิดตัวเข้ามานะครับผมแล้วก็มี 5 ดาวอีก 2 ตัวนะครับไนท์กันดั้มนะครับผมแล้วก็หงอคงอิมเพลนะ และก็มี 4 ดาว Superior Dragon SR นะครับผม มีแค่นี้แหละนะครับ ก็ในนี้เนี่ยที่น่ากลัวเลยนะครับผมก็จะมีแค่ไนท์กันดั้มนะครับกับหงอคงเท่านั้นนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าไนท์กันดั้มอ่ะเวลาที่ พอมันเปลี่ยนเป็นร่าง2อ่ะเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่าง2ก็คือเราต้องทำลายร่างที่1นะครับ HP ร่างที่1หมดไปแล้ว พอมันเปลี่ยนมาเป็นร่าง2มันจะมีเรื่องของ กำแพงเหล็กนะครับผมอันเนี้ยมันน่ากลัวนะแล้วมันจะ ใส่กำแพงเหล็กแล้วจะอยู่ได้สักระยะหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ที่น่ากลัวต่อมาก็คือเจ้าหงอคงอิมเพลนะครับผมเมื่อเราทำลาย Mobile Suit ไป2ตัวแล้วเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าพอ AI อ่ะมันพังไป2ตัวแล้วมันจะใช้ท่าเลดเทลหรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้รู้สึก ทีมผมมันจะเก็บก่อนอ่ะเก็บก่อนมันได้ใช้อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่เราจะเล่นนะครับผม จะต้องเป็นทีมที่แบบว่าเก็บกวาดทั้งทีมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็นี่ครับตัวเอกเหมือนเดิม นี่วิงกันดั้มเซโร่ DZ นะครับผมก็ใช้ท่าไม่ตายที่1นั่นเองนะเพราะว่าในอีเวนต์เนี้ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย แค่เปิดตัวสายก่อกวนนะซึ่งสายก่อกวนมันก็ไม่ได้น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ มันน่ากลัวก็คือไอตัวที่มันติดมาด้วยนี่แหละนะครับผม ต่อมานะครับก็ เรารู้กันอยู่แล้วนะกาเบล่าเทล่าครับผม กาเบล่าเทล่าใช้ท่าไม่ตายที่1ก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะใช้ท่าไม่ตายที่2ก็ใช้นะครับผม แต่ผมติดใช้ท่าไม่ตายที่1นั่นเองนะ โอเค ก็ท่าไม้ตายที่1คือมันเพิ่ม EN ให้กับMobile Suit อ่ะประมาณนี้แต่ว่า เมื่อเริ่มเกมนะครับยังไงมันก็เนี่ยใช้พวกนี้อยู่แล้วนะใช้ skill พวกนี้อยู่แล้วก็ อัพเป็นท่าที่2ก็ได้นะครับถ้าหากว่าผู้เล่นท่านไหนอยากได้ chain นะครับผม นี่2ตัวแล้วนะ ต่อมานะครับผม ก็จะเอา อีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นตัวกันตายของทีมนะครับ เล่นไม่ยากหรอก เนี่ยแค่นี้แหละ เอจิตไนท์นะครับผมเอจิตไนท์เนี่ยใช้ท่าไม่ตายไหนก็ได้นะครับเพราะว่า สิ่งที่เราต้องการก็คือ skill ธรรมดาที่4นั่นเองนะ ก็มีระยะเวลาอยู่5วินะครับผมแค่นั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่า โมบิสุ3ตัวแค่นี้มันชนะหรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามันไม่ชนะเดี๋ยวผมจะยัดเพิ่มนะครับผมโอเคไปดูกันเนาะไปครับ โอเคครับผมมาดูกันเลยนะ ยัดมาแค่3ตัวนี้เท่านั้นนะ MA ก็ไม่มีด้วยนะครับ ผมจะต้องจบภายใน5วิใช่ไหมเพราะว่าไม่ให้ skill ของกำแพงเหล็กมันเกิด อ่ะติด stun แล้วนะครับนี่ปัญหานะ ปัญหาคือมีการติด stun นั่นเองนะครับผมโอเคมันจะรอดไหมเนี่ย แปลว่าผมประมาทใช่ไหมอีเวนต์นี้ เอาล่ะเรารู้แล้วนะว่ามันติด stun นะครับ มาเดี๋ยวกลับไปแปลงใหม่นะครับ ให้ดูกันอย่างนี้แหละสดๆนะครับผม ให้ดูกันแบบสดๆเลย Extra Ultimate โอเคติด stun เนาะ ตัวที่ป้องกัน stun มันก็มีเยอะแยะนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมาก อยู่ไหนวะ นี่ super armor เอา stun กัน stun แบบง่ายๆแล้วกันฟูมินะเก่าเลย มา ตัวนี้นะครับผม ปึ๊บยัด chain เข้าไปด้วยนะฟูมินะเก่านะครับ ไปดูกันต่อ ถ้ามันไม่ติด stun เนี่ยคิดว่ามันน่าจะชนะนะครับผมแล้วก็รอดไปเลยอะไรอย่างนี้นะแต่เรื่อง damage เนี่ย อันนี้ผมตอบไม่ได้นะฮะว่าภายใน5วิเนี่ยมันจะเคลียร์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้รอบที่2แล้วนะ มาจะติด stun ไหม ฟูมินะน่าจะช่วยทันอยู่แล้วแหละ นี่ไงไม่ติดแล้วนะครับผม โอเคอ่ะในกันดั้มแปลงร่างเป็น VK แล้ว แล้วยังไงต่อ อันนี้มันเลย5วิหรือยังเนี่ย กำลังจะเลยนะครับผม นั่นเรียบร้อย โอเค ถ้าเหลือแค่นี้เนี่ย คิดว่ามันน่าจะเคลียร์ไม่ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนนะเปลี่ยน Aegis Gundam Gundam Aegis Knight นะครับผม เปลี่ยนมาเป็นท่าไม่ตายที่2ดูนะครับผม ค่อยๆแปลงไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ มาดูกันที่ว่ามันจะได้หรือเปล่ารอบนี้ รอบนี้รู้สึกว่า มันจะไม่ติดสตันใช่ไหมแต่มันติดใบนะครับผม มันติดใบใช่ป่ะ เอาเรียบร้อยอ่ะนอนต่ออีก ติดใบเฉยเลย เอ้ยอะไรวะ อ่ะ มีติดใบด้วย เอาว่ากันไปติดใบใช่ไหม ติดใบติดใบทำไงครับติดใบ ติดใบก็เล่นตัวนี้เลย เดี๋ยวดิสายรอบด้าน มา ยาพาราครับผมตัวนี้ <laughs> ผมเรียกยาพารานะเพราะว่ามันมีไอ้นี่ไง skill ป้องกันสภาวะผิดปกติใช่ไหมยาพารายัดเข้าไป ดูสิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปต่อ เอาไปไปมาๆขยายเป็นโมบิสูตร5ตัวซะละ มา อ่ะ อันนี้น่าจะไม่ติดใบติดอะไรแล้วมั้ง ไหนดูซิว่า วิงดีเซลเราจะเคลียร์ได้ไหม เอายากันยาแก้ใส่เข้าไปเต็มที่แล้วนะครับ ก็ยังโดนหงอคงตบกระบาลอยู่ดีโอเค หงอคงตบกระบาล ก็เอา BMA ใส่นะครับผม โอเคครับถัดมานะผมจะแก้ โดยการเอา MA ใส่ครับ ง่ายๆเลย นี่ เวเกนเกซิสนะครับผมไป ในรอบนี้มี MA ด้วยแล้วนะครับคิดว่ามันน่าจะจบแล้วนะ สำหรับเอา4ดาวมาลงนะครับผมถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยมี5ดาวลงนะครับมันก็เคลียร์อยู่แล้วอะ5ดาวนะครับผมยังไง5ดาวก็ชนะนะครับผม ก็เลยไม่เอา5ดาวมาเล่นนะอ่ะมาแล้วนะเวแกนว่าไง ป้าบเข้าไป โดน damage กันรัวๆเลย นี่ไง หงอคงตายเพราะเวแกน จบนะครับ โอเคใครอยากจะ เอาเซตนี้ ไปใช้ก็ได้นะครับนี่เซตนี้แบบสบายๆนะ ทีแรกก็3ตัวนะครับแล้วก็งอกมาจากไหนอีกก็ไม่รู้งอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม มาเรียบร้อยแล้วนะ ultimate นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดู 99 นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผม 99 เนี่ยผมยังไม่ได้เคลียร์นะครับผม ก็ใช้ทีมเดิมนี่แหละเคลียร์ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึง 99 เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ เคลียร์ได้อยู่แล้วแหละ 99 นะครับสบายๆเลย ทีมเดิมนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยน มาเริ่มกันเลยครับ 99 สายฟ้าไหนนี่เป็นยังไงบ้าง ผมว่ามันน่าจะแป๊บเดียวจบนะ ยังไงยิงทีเอาหายหมดเลยทีนี้ <laughs> โอเค ก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวพอเวแกนออกมามันก็น่าจะพังแล้วแหละ ไหนดูซิ ยังไม่พัง จบแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะ99 สายฟ้านะครับผม นี่ได้เพชรมา3ด้วยนะครับก็เคลียร์ครั้งแรกนั่นเองนะครับ สรุปเลยนะว่าอีเวนต์นี้นะครับผมไอ้ที่จะต้องป้องกันเนี่ยก็จะมีเรื่องของ stun เรื่องของติดใบนะครับผมก็จะมีอยู่2อย่างนี้เนาะส่วน ถ้าหากว่าผู้เล่นโดน เจ้าหงอคงอิมเพาเนี่ยตบกระบาลแบบผมเมื่อกี้นะครับก็ง่ายๆเลยหา MA ที่เป็นตัว damage เสริมเข้าไปด้วยก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่คิดจะเล่นแบบ4ดาวนะครับผมแต่ถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยมี Mobile Suit 5ดาวอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะครับใช้ Mobile Suit 5ดาวเล่นไปนั่นแหละมันชนะดีแล้วนะครับผม ไม่ต้องมานั่งเล่นแบบ4ดาวเหมือนผมก็ได้นะต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องตู้นะครับผม ตู้กาชาเนี่ยมันคือตู้นี้ ผมบอกได้เลยนะว่า ถ้าหากว่าข้ามได้ให้ข้ามนะครับตู้นี้นะถ้าข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปกดมันก็ได้นะครับเพราะว่า มันเป็น Mobile Suit ตัวเก่านะสแคโบกับฮอตสแคโบนะครับผมแล้วก็ตู้นี้เนี่ยคือมันไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะมันมีแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับ น่าจะมีถ้าไม่ตายที่2อะไรเงี้ยใส่เข้ามานะ แต่ว่าทาง dev เนี่ยเขาก็ไม่ใส่นะครับผมตัวนี้เป็น limited ใน limited เซตแรกของเกมเลยนะครับเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนาะอันนี้คือเซตแรกเลยนะซึ่งก็ เดี๋ยวกดรายละเอียดให้ดูนะครับผม มันตกกระป๋องไปนานแล้วอ่ะถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยกะว่ากดมาเพื่อเอามาเล่นนะครับผมไม่แนะนำนะแต่ถ้าหากว่ากดมาเพื่อเอามาสะสมก็เอาเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม4ดาวนะครับผมมันก็มีหน้าตาอย่างนี้อันนี้คือกลุ่มปกตินะพอกลุ่มแน่นอนคือกด100เพชรเนี่ย4ดาวก็ 100% เลยนะครับมันจะสุ่มออกมาแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งมันตกยุคแล้วนะ แต่ถ้าหากว่าผู้เล่นอยากสะสมก็จัดไปนะครับ โอเคส่วนรายละเอียดนะครับผมเขาก็บอกว่า ถ้าหากว่ากดเพชร100นะครับผมลงท้ายด้วยเลขคู่2 4 6 8 10นะครับมันจะลดราคาเพชรให้เหลือ50นะครับผมก็ เนี่ยตู้มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ จะให้ว่ายังไงดี แล้วมีอะไรอีกเนี่ยตู้นี้ถ้าหากว่ากดใช่ไหมกดเข้าไป ไหนดูซิ มันไม่มีอะไรมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปอ่านข่าวสารกันแล้วกันเนาะ โอเคมาที่หน้าข่าวสารนะครับนะมาดูกันนะ อันนี้เราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้าหากว่ากดเลขคู่เนี่ยมันจะลดให้เหลือ50เม็ดนะครับผม และมีอะไรอีก โอเคกดเพชร100นะครับมันจะมีเหรียญตาอีเวนต์เลเวล4มาให้นะ แล้วก็กดเพชร100ครั้งที่2ก็จะลดไป50เม็ดนะครับแล้วก็จะมีตั๋วเลือกกาชา Mobile Suit มาด้วยนะครับ ซึ่ง ตั๋วเลือกกาชา Mobile Suit มันมีแค่นี้ครับนี่เห็นไหม มันมีแค่2ตัวนะครับผมสแคเบิลกับฮอสแคเบิลแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่คุ้มไง กดเพชร100ครั้งที่3นะครับมันก็จะมีเหรียญตาอีเวนต์มาให้นะครับเลเวล5แล้วก็เพชร100ครั้งที่4ก็จะลดไป50เม็ด เพชร100ครั้งที่5ก็จะมีเหรียญตาเลเวล6มาให้มีอยู่แค่นั้นแหละนะครับ รายละเอียดมันมีแค่นั้นจริงๆนะแล้วส่วนตั๋วแรกตั๋วแถมนะครับตั๋วรางวัลอ่ะมันก็ให้แค่ครั้งละ100เท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าเขาให้ครั้งละ300 400 500อะไรเงี้ย มันก็น่าที่จะเอาไปแลกอยู่นะครับไปเราไปดูตั๋วแลกตั๋วแถมตั๋วรางวัลกันว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าตั๋วแรกตั๋วแถมตั๋วรางวัลอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม มันตั๋วไหนอะตั๋วข้างบนสุดใช่ไหม นี่นะครับผม เห็นไหมมันมีอยู่แค่นี้แหละนะ ใบดาวม่วงก็มีแค่สแคเบิลกับฮอตสแคเบิลนะครับผม แล้วก็นักบินเสริมก็มีแค่ ของ SD นะครับ4คน แล้วก็ใบปลดช่องก็มีแค่2 mobile suit นี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็หลัง EN ก็เหมือนกันนะครับอื่นๆก็มีแต่เหรียญตา Event Level 2นะครับที่น่าสนใจก็มีอยู่แค่นั้นจริงๆนะตู้นี้บอกได้เลยว่าถ้าข้ามได้ให้ข้ามนะครับ รอกดตู้หน้ามันจะมีอะไร ใหม่ๆเข้ามาในเดือนต่อไปนะครับสะสมเพชรไว้กอดเพชรไว้แน่นๆนะครับผม คิดว่า เดือนหน้า ของดีน่าจะมาอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะมาเยอะเหมือนเดือนนี้หรือเปล่านะยัดมาชนิดที่แบบว่า เพชรมีไม่ทันกันเลยนะผลิตไม่ทันกันเลย ยกเว้นสายวานสายสุลต่านนะสายสุลต่านเขาสบายๆอยู่แล้วนะเขาเติมยัดเต็มที่นะครับโอเคครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ